หลายคนที่เคยหาแหล่งท่องเที่ยวเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับคงเคยเห็นแล้วก็ได้ยินโรงแรมที่เป็นเรือใหญ่ๆแล้วก็ดูร้างนะครับดูน่ากลัวน่ากลัวนะจนคนเรียกว่าโรงแรมเรือผีกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโรงแรมนี้มีชื่อว่าโรงแรมกาแล็กซี่ครับอยู่ในโครงการ Koh Chang Grand lagoona ครับ อยู่ในสภาพร้างไม่มีการประกอบกิจการใดๆทางโรงแรมนะครับแต่เปิดให้เข้าชมบรรยากาศที่พาหลอนขนลุกแล้วก็อดีตที่เคยเป็นโรงแรมครับตัวโรงแรมตั้งอยู่ฝั่งขวาสุดของเกาะช้างเลยนะครับค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองประมาณนึงเลยครับตัวโรงแรมมีบรรยากาศที่ดีนะครับอยู่ริมทะเลมีแนวหาดที่ยาวน้ำสีฟ้าสวยหาดทรายละเอียดมากๆครับปัจจุบันยังมีการเปิดให้เข้าชมแค่ภายนอกนะครับแต่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมภายในนะครับเนื่องจากปัญหาเนี่ยเยอะมากๆก็คือของหายครับเปิดแล้วเนี่ยของข้างในหายครับแต่ก็ยังพอมีข้าวของที่ยังใช้อยู่บ้างครับ เหตุใดโรงแรมนี้จึงร้างแล้วก็ปิดตัวลงกลายเป็นโรงแรมผีครับคือโรงแรมนี้สร้างระดับ high-end เลยนะครับเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้วครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มคนมีตังค์นะครับต่อมาประสบปัญหาเศรษฐกิจครับลูกค้าจึงค่อยๆหายครับรวมถึงการเดินทางที่ค่อนข้างไกลแล้วก็เดินทางยากครับ มีข่าวนะครับว่ามีคนตกลงมาเสียชีวิตจากชั้น 7 ของโรงแรมครับคือประกอบทุกอย่างทุกเหตุผลเนี่ยทำให้โรงแรมเนี่ยปิดตัวลงครับผมมาเกาะช้างแล้วก็เดินทางมาที่นี่ครั้งแรกครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าโรงแรมเรือผีเกาะช้างจังหวัดตราดเนี่ยมันจะน่ากลัวมันจะหลอนขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิวขึ้นเขาระหว่างทางเนี่ยบอกเลยว่าสวยนะครับแวะกินกาแฟสักแก้วเนี่ยฟินเลย
จุดชมวิว โอเคนี่ก่อนเข้าจะมีคนเก็บอยู่นะฮะ100 บาทต่อคนนี่
หลังจากที่จ่ายตังค์นะครับก็ขับรถเข้าไประยะทางประมาณหนึ่งครับระหว่างทางก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนก็จะมีหญ้ารกร้างนิดหน่อยครับ ก็จะเห็นเรือที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินเนี่ยอยู่ไกลๆแล้วก็ ล้างๆดูหลอนๆเบาๆตั้งแต่ระหว่างทางที่เข้าไปเลยครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะมันทำป้ายแบบ reception restaurant Long Beach ดูดิ
ต้องทำเป็นโครงการยักษ์ที่มีแบบ
ใช่
ใช่
ใช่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 
พักที่นี่หนึ่งคืนไหมล่ะ
เฮ้ย
ตั้งแคมป์ปะล่ะ
เอาเรื่อง โอเคหลังจากที่ดำน้ำที่เกาะช้างมาสักประมาณ2 วันแล้วฮะ แล้วก็มาเที่ยวจุดที่เหลี่ยมสุดของเกาะช้างเลย ฉายาโรงแรมเรือผีก็คืออันนี้ แต่ว่าโรงแรมนี้คือไม่ได้เกิดเหตุฆาตกรรมอะไรแล้วปิดตัวลงนะคาดว่าน่าจะด้วย คนที่มาพักไม่ cover กับ รายจ่ายอ่ะคือรายรับไม่ cover กับรายจ่ายก็เอาเรียกง่ายว่าเจ๊งลงไปปิดตัวลงไปนะแต่ว่าจะมีการที่ฝรั่งอ่ะกระโดดมีข่าวกระโดดจากชั้นบนสุดอะลงน้ำเพราะว่าอันเนี้ยมันจะสร้างบนน้ำนะครับแม่น้ำอ่างเหมือนบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมาเสียชีวิตแล้วก็มีฝรั่งอ่ะชอบแบบ เขาเรียกว่าล่าท้าผีกันอะไปดูว่าข้างในมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าจะได้เจอเสียงเจออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้เจออะไรมากนะเจอเสียงเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้คิดว่า เป็นแบบ เจอผีเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนตอนหลังคนก็เลยไปสร้างศาลพระภูมิหน้าเรือตรงเนี้ย นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู โรงแรมชื่อโรงแรมกาแล็กซี่นะแล้วก็เขาไม่ได้มีแค่เรือใหญ่นะ ตรงนี้จะมีเห็นนะมีเรือเล็กเรือเล็กเรือเล็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางออกแม่น้ำสู่ทะเลแล้วก็เนี่ยสร้างไว้คือแบบจริงจังซีเรียสแล้วก็แบบ จริงๆสวยนะแต่ว่า ทางที่มานี่คือโคตรยากแล้วก็ ค่อนข้างอันตรายนะคนที่มาเนี่ยต้องมี skill ประมาณหนึ่งเลยนะครับในการที่จะขับรถขึ้นเขานะครับแค่ขับรถลงเขาหรือว่าการจังหวะที่ไหนตรงไหนรถสวนแล้วก็ต้องรอคิวอะไรอย่างเงี้ยต้องมี skill ตรงนั้นนิดนึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ก็คือห้ามเข้านะปัจจุบันนี้ห้ามเข้าแต่ว่าเราสามารถเดินรอบรอบนี้ได้ มีฝรั่งมานะครับประมาณหนึ่ง นะครับประมาณหนึ่งมาเยี่ยมเยียน ไปเดี๋ยวไปดู มุมหัวเรือนี่คือมุมถ่ายรูปที่เรียกว่า มุมเด็ดนะที่ต้องมาถ่ายแล้วก็จะเห็นเนี่ยเห็นศาลพระภูมิกันด้วยนะเห็นไหม เหลี่ยมนี้จะเป็นมุมเหลี่ยมที่เด็ดที่สุดตอนนี้น้ำมันแห้งหมดแล้วนะ เนี่ยสามารถเดินได้หมดละ จะมีรอยน้ำอยู่เก่าๆครับ ไปครับสำรวจกัน อ๋อเข้าทางนี้ได้โอเค ห้ามโดยเด็ดขาดนะคือห้ามเข้านะครับ ครับ อ่ะไปดูจากด้านนอก ผุพังหมดละ คือได้ดูข่าวนะครับก็คือเขาเปิดให้บริการประมาณ10 ปีดูดิ ถ้าเกิดเปิดให้บริการมา10 ปีนะแล้วก็ได้ปิดตัวลง ไปประมาณ10 ปีละ ทีวีเนี่ยนะตอนนี้เขาใช้เป็นรุ่นเก่าอยู่เลย ของปรักหักพังหมด ไปดู
เฮ้ยตอนนั้นห้ามขึ้น
อ๋อเหรอ นี่คือข้างในนะ บริเวณข้างใน เสียดายนะครับที่เรามาในรุ่นที่แบบ เขา ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปแล้วคือจริงๆถ้าสมมติว่าทำทางให้มีสัดมีส่วนแต่มันก็ต้องจ้างพนักงานอยู่เนาะ เขาอาจจะจ้างพนักงานแค่ดูแล โอเคไม่เป็นไร ข้างในเนี่ยเป็นบรรยากาศที่โอเคนะสวย ดูดิ เรือขนาดใหญ่ นี่เรากำลังเดินทางไปที่ด้านหน้า ของหัวเรือแล้วก็เป็นบีชครับ บรรยากาศข้างๆ
ไม่กูถ่ายแล้วเป็น reflect อ่ะอ๋อมึงสูงอะเนาะ
เนี่ยวิดีโอ มีหมอนอยู่เลย
ไหนวะ
นะครับของบางส่วนนี้ยังอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยจริงว่ะ
เห็นว่าเนี่ย
เฮ้ยไอปอถ่ายให้หน่อยดิ
เห็นไหม
ภาพนิ่ง
เนี่ย
หมอนยังมีเลยเหรอเออทั้งตู้
นี่ทุกอย่างเลยเนี่ย เฮ้ยจะเจออะไรไหมจะเจออะไรไหม
เก้าอี้ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อย่า
<laughs>
เงยขึ้นเพดานดิ ไม่ตอนนี้ไม่เจอหรอกกลับไปแล้วคืนเปิดวิดีโอนี้ใหม่
มันสะท้อนแล้วอะ เฮ้ย
ยังรู้เลยนะเอาจริง
โอเคอะได้เลยอะ โอ้โหเมื่อกี้เอามือถือไปแนบห้องอะก็หลายๆอย่างยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยนะ อ่ะเรามาถึงจุดที่เขา นี่ครับไม่ได้ให้อนุญาตให้เข้าละ โอเคด้านหน้าเนี่ยทำเป็นขุดเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีเขาเรียกว่า ตัวโอ้โหอะไรวะดำน้ำแล้วลืมอยู่ได้ไงวะติดอยู่ในปาก สมอทอดอยู่ นี่สมอทอดอยู่ โอเคได้แค่นี้จริงๆฮะแค่นี้จริงๆเราดูจากมุมบนเอานะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าอีกไป นี่บรรยากาศ มีสมอทอดอยู่คือบรรยากาศดีมากนะถ้าเกิดมันสวยๆนะ ดู โอ เค ด้านหน้านี่ สมอนี่ดู โอ้โห เนี่ย ไปถึงหมดละ คือบรรยากาศเหมือนแบบว่าเรือมาจอดไว้ริมหน้าหาดนะ แล้วก็ให้คนมาพักกัน คือบรรยากาศดีมากอะแล้วเหมือนภูเขาไง ดูบรรยากาศโคตรดีอะ แต่ว่าอย่างที่บอกมันมายากจริงๆนะครับมายากจริงคืออย่างที่ผมเคยไปพักเนี่ยโรงแรมที่มายากๆที่ภูเก็ตหรือกระบี่หรือที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาจะมาเรียกว่ามีรถส่วนตัวแล้วก็มี ท่าเรือส่วนตัวด้วยนะ โอเคนี่คือบรรยากาศนะฮะที่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะ เป็นในส่วนของโรงแรมนะ ส่วนของโรงแรมแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นส่วนของวิลล่า นะครับหาดสวยมากเลย ทุกคนดูหาด หาดสวยมันต้องเป็นหาดที่กว้างนะครับแล้วก็เป็นน้ำทะเลสีฟ้าอย่างเงี้ย สวย นี่ เขาจะมีวงเวียนอย่างนี้ด้วย วงเวียนช้าง ร้อนไหม โคตรร้อน
ถ้ามึงนั่งสักพักมึงจะได้ลมเย็น
เออลมมันเย็นจริง
ไม่รู้เย็นมาจากไหน
คือตรงนี้ลมเย็นจริง แล้วน้ำทะเลมุมนี้โคตรสวยเลยเกาะช้างอ่ะ
จริง
แบบสีฟ้าแบบสะอาดกว้างแบบดีอ่ะแล้วดูดิโต๊ะที่เขาตั้งไว้ให้อาบแดดให้นั่งชิลกินลมนี่เยอะมากเลยจริงบรรยากาศดีมากเลยนะโคตรดีเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของวิลล่านะ วิลล่าส่วนตัวครับที่เป็นเรือเล็กแล้วก็หันหน้าไปทางทะเลนี่ หันหน้าไปอย่างนี้ ล็อบบี้ตรงกลางครับมีสระว่ายน้ำ พี่ อันนี้คือผมเห็นว่าเป็นแอร์ใหม่คือเขามีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ๋อยังมีคนมาอยู่ดูแลใช่ไหมสถานที่
มีเจ้าของมาซื้อใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ
เจ้านายพี่
พี่เป็นคนซื้อใหม่ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่เจ้านายพี่เขา
เจ้าของ นาย
อ๋อจริงเหรอ แล้วไงพี่ซื้อใหม่เหรอไอ้ซื้อที่นี่แล้วเดี๋ยวจะทำใหม่หรือว่าทำยังไง
อันนี้ก็จะเปิดให้เข้าชมของเก่าอะไรเงี้ยแต่คือเดี๋ยวเขาจะทำเหมือนรีสอร์ทเล็กๆให้ใหม่
อ๋อ ตรงนี้คือปล่อยเก่า
ปล่อยเก่าให้ดูค่ะ
ถูกไหม แต่ตรงนี้ทำเป็นใหม่ที่เนอะตรงนี้มันสวยเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเปิดให้มากางเต็นท์อ่ะพี่
เนี่ยริมทะเล
กางเต็นท์ได้ทำรีสอร์ทเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามันต้องมี
ใช่
ของเก่าก็คือเก็บไว้ให้ดูกัน
เก็บไว้ให้ดูแล้วเขาจะเปิดให้เข้าไหม
แนวโน้ม
เขาปิดให้เข้านานยังอ่ะพี่
ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
เพิ่งปีที่แล้วเองเหรอ
เพราะว่าของมันหายอ่ะ
อ๋อโอเคหลักๆ
ของหาย
เราไม่มีโอกาส
คือของหาย
เพราะว่า เขาเอาเป้มาอย่างเงี้ยพี่
เหรอ
แล้วขโมยอะไร
แก้ว กาแฟคือพอเขาปิดตัวคือทุกอย่างยังอยู่ในนั้นเขาไม่เอาอะไรออก
เอาหมด <laughs> อ๋อ
แล้วมันเอาไปทำไมวะ
ไปขายไง
เออ
<laughs>
ประวัติอะนะพี่
เนอะ
ประวัติอะ
อ่ะ
มันไม่แน่
อุดหนุนพี่เขาครับนี่ พี่เขามาขายน้ำที่นี่ ดีเลยเพราะว่าขายอยู่เจ้าเดียว
เพราะว่า เออใช่
คนร้อนมากใช่เพราะที่นี่ร้อน
เพราะว่านายเขาไม่ให้ใครมาขายเนี่ย
ครับ อ่ะ เมื่อกี้นะครับได้ถามพี่เขาว่า เอ้ยไม่ได้ถามถามว่าอะไรเมื่อกี้ได้ถามพี่เขาเกี่ยวเรื่องราวต่างๆพี่เขาชี้มาที่ช้างนี้นะ แล้วมันก็จะมีช้างตัวหนึ่งที่มีอวัยวะเพศโด่ขึ้นมาอย่างนี้ เขาบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยสร้างจงใจนะครับให้สร้างอย่างนี้แล้วก็ให้มาลูบ นี่คือมันลูบจนขาวหรือว่าเขาทำเป็นสีขาวไม่รู้นะ เขาบอกว่าลูบแล้วเป็นโชคดีจริงๆเป็นกุศโลบายแหละไม่ได้มีอะไรหรอกครับเนี่ย ช้างตัวนี้นะครับที่อยู่หน้าโรงแรม นะครับริมทะเลอ่ะถ้ามาแล้วก็ลงมาจับเล่นๆกัน อ่ะไปดูล็อบบี้กันฮะว่าข้างในเป็นไง แล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่สำหรับให้คนได้มาเข้าด้วย คนท่องเที่ยว อ่ะนี่ สระว่ายน้ำเก่า คือทิ้งไว้นานจริงแต่ว่าระบบน้ำคงยังทำงานได้อยู่นะฮะ นี่ เห็นนะฮะ อ่ะไปเดี๋ยวเข้าห้องน้ำตรงนี้ นี่คือซากปรักผักพังนะ เข้ามาใกล้ในบริเวณ ตัวของวิลล่าครับนี่ ก็คือสรุปนะครับสรุปก็คือ ไม่ได้มีผีไม่ได้มีการฆาตกรรมนะแต่ว่า เกี่ยวกับ รายจ่ายรายรับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนี่ยที่ปิดตัวลงแล้วก็มีฝรั่งเนี่ยได้เข้ามาทำการเที่ยวแล้วก็ขโมยของ นะครับพอขโมยของพอมาเล่นมาเที่ยวของยิ่งเสียหายยิ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลย ปิดไปเลยแต่พอมันเป็นไวรัลที่แบบว่าคนมาโรงแรมเรือผีที่ตราดที่เกาะช้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ โอเค เปิดให้นักท่องเที่ยวจ่าย100แล้วก็มาเที่ยวบริเวณที่เป็นที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย โอเคนี่ก็คือบริเวณที่ เป็นตำนานของ โรงแรมเรือผีที่ตราดครับ The Galaxy Ghost Ship Beach แล้วก็โรงแรมเรือผีที่เขาเรียกกันหลายๆชื่อนะฮะได้มาถึงสักที เดินทางยากครับเดินทางยากแต่ก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าได้มาหนึ่งครั้งแล้วคุ้ม อาจจะไม่ได้มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับ ที่นี่อาจจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะโซนเก่าก็เก่าไปเดี๋ยวโซนใหม่เนี่ยเขาก็จะสร้างตรงนี้ให้เป็นแคมป์แล้วก็ให้เป็นเขาเรียกว่าที่สร้างแคมป์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น beach ที่ยาวนะครับแล้วก็ น้ำทะเลเนี่ยสวยมากนะฮะโอเคนี่คือ เรือผีที่จังหวัดตราดครับผม
คือหลังจากกลับจากโรงแรมเรือผีนะครับ ทางนั้นน่ะมันจะผ่านหลากหลายกิจกรรมมาก น้ำตก ร้านอาหารคาเฟ่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
แวะอาบน้ำช้าง แวะให้อาหารช้าง คือมันจะมีหลากหลายกิจกรรมมากที่จังหวัดตราดเกาะช้างเนี่ย
ปอเข้าไปอีกปอเข้าไปอีก
นะครับ เราก็แวะทำกันหมดเลยครับ นี่คือเกาะช้างนะที่แบบว่ามันไม่ได้มีแค่ดำน้ำหรือว่าหาดสวยๆแต่มันจะมีกิจกรรมแฝงที่แบบว่าเยอะแยะมากๆ เป็นเกาะที่น่าสนใจมากนะครับ เราอาบน้ำให้ช้างนะครับ แล้วก็แวะเล่นน้ำตกกันสนุกสนานมากๆครับที่นี่เกาะช้างครับ